แล้ววันที่เดินทางก็มาถึง น้องเตงก็ยังได้เห็นหมอชิตของประเทศไทยด้วยเด้อมีเซเว่นด้วยค่ะทุกคน
ข้างใน
และก็มีตรงที่ซื้อตั๋วเยอะมาก ซึ่งน้องเตงก็ไม่คิดเลยนะคะ ว่าข้างในมันจะมีเซเว่นด้วย
แต่ละอย่างก็คือแปลกตาไปหมดเลยค่ะ และคลิปนี้ก็จะค่อนข้างที่จะสับสนมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ขออนุญาตสบายดีมื้อเดียวเด้อ ตอนนี้นะคะน้องเตงก็กำลังจะย่างไปมหาลัยนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นมื้อสอบสุดท้าย ก็คือเป็นสอบข้อกลางนั่นเอง วิชามนุษย์กับสังคมเนาะ แล้วก็อันนี้ฝนตกหากะเซาเด้อทุกคน ก็คือฝนตกแฮงแฮง และที่สำคัญเนาะ ช่วงนี้นะทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนำเด้อเนาะ แต่ว่าน้องเตงหั้นนะมีเรื่องงงอยู่เรื่องหนึ่งทุกคน คือน้องตุ๊กเองหั้นนะเว้าภาษาลาวแม่นบ่ทุกคน แบบน้องเตงเว้าภาษาลาวกับพระ อันแบบกับพระอีหยัง ถ่ายคลิปอีหยังซี้นะ พอน้องเตงเว้าภาษาลาว น้องเตงสิทุกครั้งเลย ตลอดทุกเวลาเลย ที่แบบถ้าน้องเตงเว้าภาษาลาวแล้วถ่ายคลิปเทื่อใดนะ เพิ่นจะเว้าว่าน้องเตงหั้นเว้าบ่ม่วน นั่นแหละค่ะ ก็บอกน้องตุ๊กว่าน้องเตงอะพูดไม่เพราะ อย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งน้องเตงก็งงว่า ในเมื่อน้องเตงพูดภาษาลาว ก็คือน้องเตงไม่อยากให้ทุกคนเอาไปเปรียบเทียบเป็นภาษาไทย เพราะว่าเป็นภาษาลาวอะ คือน้องเตงพูดภาษาลาวอะ คือคนลาวจะไม่ตำหนิเลย เพราะว่าน้องเตงพูดภาษาลาวในแต่ละคำนั้น คือน้องเตงพูดถูกหมดนะคะ คือแบบพูดในมารยาทที่ดี ทุกคน ตอนนี้น้องเตงสอบเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คืออาทิตย์นี้สอบสามวิชาเนาะ สอบข้อสอบในตาตาราง และข้อสอบหนึ่งเป็นข้อสอบมนุษย์กับสังคม เป็นข้อสอบของข้อสอบกลางเนาะ ป้า เขาบอกเลยว่าข้อสอบกลางมี 100 กว่าข้อ เขาบอกเลยว่ายากแฮง แต่ว่าตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้ว รู้สึกโล่งใจสุดๆเลย เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งกันข้อสอบน้องเตงสิได้ผ่านหรือบ่ผ่าน เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งกันอีกทีเด้อ
หลังจากที่สอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ตัวเองนะคะก็จะไปซื้อตั๋วที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือไปซื้อตั๋วที่หมอชิตนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องตัวเองก็ไม่รู้ว่าที่หมอชิตของประเทศไทยนั้นมีกี่ที่ และหมอชิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมันมีกี่ที่คะทุกคน หรือว่ามันมีแค่ที่เดียว เดินทางกลับลาวครั้งนี้นะคะ ก็จะเดินทางกลับด้วยรถทัวร์นะคะ รถไฟก็อยากนั่งอยู่ค่ะ แต่ว่าต่อหลายเทื่อเด้อค่ะ ก็เลยนั่งรถทัวร์โดยตรงไปถึงเวียงจันทน์นครหลวงเลยค่ะ ถ้าจะนั่งเครื่องบินก็คงไม่ไหว ราคาแพง ตุ๊กก็เลยคิดว่าจำนวนเงินที่จะเอาไปซื้อตั๋วเครื่องบินตั้ง 3-4 พันน่ะ เอาไปซื้อกุ้งอาหารดีๆ ให้กับพ่อแม่กินดีกว่า การนั่งรถทัวร์ในประเทศไทยก็คือดีมากเลยนะคะ ข้างในก็จะมีห้องน้ำด้วยเด้อ และเส้นทางที่ไปซื้อนะคะ ก็จะขี่ผ่านสถานีรถไฟบางซื่อด้วยเด้อค่ะ สถานีบางซื่อนะคะ เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ ว่าไปน้องเตงก็เคยขึ้นอยู่นะครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามากรุงเทพทีไรนะคะ ก็ยังชื่นชมถนนหนทางของประเทศไทยจริงๆ ค่ะ ทีไรนะคะ ก็ตื้นตาตื้นใจทุกครั้งเลยจ้า และวันนี้รถก็ไม่ติดนะคะ แล้วตอนนี้น้องเตงก็ใกล้ที่จะถึง หมอชิตแล้วค่ะตึกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เห็น
ขนาดประเทศไทยนั้นมีตึกเยอะแล้วนะคะ ก็ยังมีตึกที่กำลังสร้างอีกเยอะเลยนะคะเนี่ยเตเข้าไปในตัวกรุงเทพตัวของกรุงเทพจริงๆเลยค่ะ
ตอนนั้น
ตอนนั้นไปแล้วก็ไปเห็นตึกร้างด้วยแล้วก็ใหญ่มากแล้วก็เป็นตึกที่ร้างแล้วก็น่ากลัวด้วยค่ะทุกคนของประเทศไทยนะคะ
เป็นตึกที่สูง ถนน
ตามริมถนนนะคะ ก็จะมีแบบทางเดินให้คนเดินด้วยนะคะ ตรงนั้นคือสะอาดมากเลยค่ะ
สุดยอดค่ะ
ทุกคนคนไทยหากินเก่งมากจริงๆนะคะ
เอาจริง
ทุกคนเคยดูแต่ในทีวีนะคะ ว่าประเทศไทยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ คนไทยหากินเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอได้มาสัมผัสจริง ๆ ได้มาเรียนรู้ถึงประเทศไทยจริง ๆนะคะ คนไทยอะเก่งกว่านั้นเยอะเลยค่ะไม่อายที่จะทำมาหากินเลยนะคะ
คนไทยนั้น
แถมผู้ชายในประเทศไทยนั้นก็ทำอาหารเก่งมากด้วยก็จะมีแต่ผู้ชายนะคะ
ในตลาด
เป็นคนที่ทำอาหารขายคือมันอร่อยอะทุกคนตอนนี้นะคะน้องเตงก็ไม่รู้ว่ามอชิตนี้คือมอชิตอะไร
และ
แต่ที่แน่ๆคือจะมาขึ้นรถที่มอชิตนี้แหละค่ะ
แล้วเต็ง
ก็ไม่รู้ว่ามอชิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนั้น ใช่มอชิตนี้หรือเปล่าคนก็เยอะอยู่นะคะ
แต่คน
ทุกคนคือแบบคนรอขึ้นรถหรือว่าคนมาจองตั๋วเต็มเลยค่ะรถที่น้องเตงจะนั่งไปนะคะ
และค่ะ
ก็เป็นรถไทยลาวนะคะ กรุงเทพไทยลาวเลยนะคะตาแล้วก็น่าทึ่งไปมากกว่านั้นนะคะ
และที่แปลก
คือข้างในมีเซเว่นด้วย โอ้โห มันลอกงอกแงกคือน้องเตงไม่คิดเลยนะคะ ว่าข้างในมันจะมีเซเว่นแล้วมันก็มีร้านขายของแล้วคนก็เยอะมากเลยค่ะครั้งแรกของตัวเองนะคะที่ได้มาเห็นที่นี่นะคะ
เป็น
แล้วก็ได้มาขึ้นรถที่นี่ด้วยนะคะ ก็มีหลวงนานะคะ เป็นคนพามาซื้อตั๋วเด้อค่ะค่าตั๋วราคารถนั้นจะอยู่
ไม่รู้ว่าราคา
900 บาทเหมือนเดิมหรือเปล่าลาวอ่ะทุกคนบางอย่างมันราคาขึ้นแพงมากนะคะน้องเตงเลยคิดว่าอุ้ยค่าตั๋วรถไทยลาวมันจะขึ้นไปตามนั้นหรือเปล่า
เพราะที่
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณหลวงนามากๆเลยนะคะ
จริงๆ
ที่แนะนำแล้วก็พาน้องตุ๊กมานะคะเพราะน้องเตงนะไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือแบบมันใหญ่โตแล้วก็งงมากโอ้ยค่อยอะไรยังแปลกตาแปลกใจอยู่เด้อในเซเว่นด้วยมีเซเว่นด้วยจ้าอยู่ในหมอชิตข้างในก็ยังมีของหลากหลายด้วยนะคะ
โอ้ และอยู่
ขอบอกเลยผู้คนก็คือเต็มอือฮึเลยค่ะและก็มีสถานีหรือแบบว่ามีป้ายบอกเส้นทางด้วยนะคะ
และ
ว่าจุดนี้ออกเวลาไหนตรงไหนนะคะ แล้วไม่รู้ว่ามันมีกี่ชั้นเตงก็เดินหาตรงที่จะซื้อรถกลับลาวด้วยค่ะ
น้อง
ก็คือซื้อตั๋วกลับลาวเลยค่ะ และพอเรามาถึงจุดนี้นะคะ เราก็งงว่ามันคืออะไรตู้เอ็นสองอันนี้เตงไม่รู้ว่ามันคือตู้อะไรนะคะเรียกว่าบ้านนอกเข้ากรุงจริง
ค่ะ
ๆนะคะ ทุกคนและนี่ก็คือตรงที่ซื้อตั๋วนะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อตั๋วตรงนี้เลยค่ะโอ้โหตื่นเต้นกับราคามากเลยค่ะ
โอ้
ไม่รู้ว่าราคามันจะแพงไหมดีอีสานหรือแบบว่ามีแบบหลายรถหลายอะไรให้เลือกเลยนะคะเพื่อนก็บอกด้วยนะคะว่ามี2เที่ยวนะคะ
สวัสดี แล้ว
ทุกคนน้องเตงก็เลยเลือกที่จะขึ้นเที่ยว2 ทุ่มนะคะ
ลงเวียงจันทน์นะ
ใช่ค่ะ
ลงบขสเวียงจันทน์เลยนะวันนี้นะ ไปวันนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะเดินทางวันนี้ค่ะ อีหยังพอ นี่ค่ะ หลายดอก
หลังจากนั้นนะคะ ราคาตั๋วก็ตกอยู่ที่ 900 บาทนะคะ คือมันไม่ขึ้นนะทุกคน ซึ่งเตงงงมากเลย แต่ทั้งๆ ที่อยู่ประเทศลาวค่ารถมันขึ้น แต่ค่ารถอยู่ที่นี่ไม่ขึ้นจ้า น้องเตงคิดว่าแบบมันเป็นรถไทยลาวอะเนาะ ก็นึกว่ามันจะขึ้นนะคะ แต่ความเป็นจริงก็คือไม่ขึ้นนะคะ 900 บาทเหมือนเดิม คือแบบโอ้ ดีมากค่ะ น้องเตงขึ้นรถตรงที่ 108 นะคะ น้องเตงก็เลยจะลงไปนะคะ ไปดูว่ามันขึ้นตรงไหนนะคะ น้องเตงจะได้มาขึ้นถูกเด้อค่ะ
โอเค
น้องเตงก็เดินลงมาชั้นล่างสุดนะคะ เอาจริงๆ นะคะ ทุกคน ถ้าให้มาคนเดียวแล้วก็ให้ถามพี่เขาเอานี่คืองงจริงๆ นะคะ เพราะว่ามันกว้างมากค่ะทุกคน แล้วมันก็ใหญ่มากๆ ด้วย แล้วคนก็เยอะด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ คือมันมีเจ้าหน้าที่อยู่ เราก็สามารถเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ว่าตรงจุดไหนคือจุดไหนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำเลยค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันก็มีลิฟต์นะคะ แต่น้องเตงก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะลงมาทำไม คือมันแค่ชั้นเดียวเอง ก็เลยเดินลงมาดีกว่านะคะ เพื่อมาชั้น 1 นะคะ ทุกคน มาดูว่าตรงที่ขึ้นรถนะมันคือตรงจุดไหน
พอลงมา
ชั้น 1 นะคะ ก็พบว่าเฮ้ย มันมีคนเยอะมากที่แบบว่าเตรียมรอขึ้นรถนะคะ แล้วก็มีขยะที่แยกขยะแยกสีด้วยนะคะ และแล้วก็มาเห็นแล้วเด้อว่าตรงที่ขึ้นนะคือขึ้นตรงนี้นะคะ สอดหัวปอดหางเลยค่ะทุกคน แล้วมันก็มีตรงสแกนผ่านด้วยนะทุกคน ซึ่งเตงไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรสแกนนะคะ แต่วันนี้ก็คือสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ คลิปนี้ก็คือคลิปนี้น้องเตงก็ถ่ายวันที่ 13 นะคะทุกคน แต่มันน่าจะลงไปตอนเย็นวันที่ 13 ใช่ไหมคะ พอมาถึงจุดนี้ก็ยังเห็นว่าเอ้ย เซเว่นมันมีตั้งสองสามที่อะทุกคน ทำไมมันมีเยอะขนาดนี้เนี่ย เมืองไทยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ค่ะ ตรงข้างล่างมันก็มีทางออกด้วยนะคะทุกคน คือมันสุดยอดนะทุกคน มันมีหลายทางออกมาก แล้วมาที่ประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตกรถนะคะ เพราะว่าที่ประเทศไทยนั้นคือมีรถโดยสารเยอะมาก พูดง่ายๆ นะคะ ก็คือแบบมีวินมอไซค์ มีแท็กซี่ มีรถตู้ มีรถทัวร์ มีรถเมล์ มีรถอะไรปลายทางอะไรต่างๆ นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยค่ะ หลังจากซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะกลับไปพักก่อนนะคะ ก็คือกลับไปเตรียมของนั่นเองค่ะ แล้วจากนั้นค่อยประมาณ 1 ทุ่มนะคะ ค่อยจะมานั่งรอรถนะคะ ก็เรียกแท็กซี่กลับไปเลยจ้า ทุกคนอย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าหมอชิตที่นี่คือเป็นหมอชิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นอีกหมอชิตหนึ่งนะคะ แต่ดูจากหมอชิตนี่แล้วก็คือมันใหญ่มากจริงๆ นะคะทุกคน คือมันใหญ่สุดๆ เลย แล้วมันมีเซเว่นอีเลฟเว่นข้างในด้วยค่ะ ก็แบบมีตรงที่แบบว่าคนชราลง คนชราขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตั๋วก็ต้องเก็บไว้ให้ดีๆ นะคะ ไม่งั้นถ้าหายแล้วก็คือโอ้ ได้เสียเงินอีกรอบแน่ ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะคะ ที่เอาของฝากมาให้แม่คูณหรือพ่อสมศักดิ์ค่ะ แล้วน้องเตงก็ดีใจมากค่ะ ทุกคน จะได้เห็นหน้าแม่ครูแล้วเด้อ คือคิดถึงครอบครัวมากๆเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่มาเรียนก็คือยังไม่ได้กลับไปหาท่านเลย คืออยากกลับไปกอดท่านมาก
จริงๆแล้ว
ปิดเทอมกลางภาคนี่คือมันปิดเทอมแค่ 2 อาทิตย์เองนะคะทุกคน แต่น้องเตงนั้นก็เลือกที่จะกลับบ้านค่ะ เพราะว่าคิดถึงท่านเหลือเกิน อุ้ย ตรงนี้ก็คือรถเยอะมากค่ะ ตรงนี้รถเยอะมาก มันจะเป็นแบบพวกรถโดยสารนะคะถนนตรงนี้น้องเตงเคยถ่ายรีวิวตอนที่ว่าถนนของประเทศไทยสะอาด
จริงๆแล้ว
คือในตรงนี้น้องเตงเคยถ่ายแล้วนะคะ แต่น้องเตงไม่คิดว่า เอ้ย หมอชิตจะอยู่ตรงนี้ คือจริงๆแล้วประเทศไทยน้องเตงก็จะไม่ค่อยรู้อะไรหรอกนะคะ เพราะว่าแบบมันมีพื้นที่ที่กว้างมาก แล้วมันก็มีแบบหลายตึกหลายอะไรแฮงอะนะทุกคน แล้วเฮาเบิ่งบ่ออกว่า อุ้ย มันคือตึกอะไร คือตึกอะไร คือมันดูไม่ออกจริงๆทุกคน คือมันมีเยอะมาก จริงๆนะคะ ขนาดถนนหนทางนี่คือแบบยังจำไม่ได้เลย เพราะว่าแบบมันมีหลายเลนแล้วมันก็ซับซ้อนมากเลยค่ะ ทุกคนดูถนนหนทางตรงนี้สิคะ คือแบบมันมีสามเส้นนะคะทุกคนดู เป็นเส้นทางรถไฟด้วย แล้วก็เป็นเส้นทางด่วนด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือพูดผิดเนาะ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้น้องเตงก็ไปซื้อตั๋วมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคน ก็คือรถนะคะ ออกประมาณสัก 2 ทุ่มนะคะ ทุกคนนะ น้องเตงลืมถามว่าเป็นรถลาวหรือรถไทยเนาะนะคะ นี่ก็รถอะไรก็ไปได้หมดนะคะ แล้วน้องเตงค่าตั๋วก็อยู่ที่ประมาณ 900 บาทนะคะ ทุกคนนะ 900 บาท คือจากนี่ จากกรุงเทพไปถึงเวียงจันทน์โดยตรงเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าสะดวกแล้วก็สบายมากๆนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นแหละ คือน้องเตงก็ถ่ายเส้นทางให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งน้องเตงไม่รู้ว่าหมอชิตที่ประเทศไทยนะมีกี่ที่กันแน่นะคะ แล้วหมอชิตตัวไหนที่เป็นหมอชิตที่ใหญ่ที่สุดอยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะคะ แต่น้องเตงไป น้องเตงไม่รู้ว่าหมอชิตที่ไหนนะคะ ซึ่งน้องเตงก็ขึ้นรถจากจุดนี้นะคะ ก็เพิ่นน่าจะแวะรับคนที่ตรงรังสิตด้วยใช่ไหมคะ ตรงที่ บขส. ฟิวเจอร์ใช่ไหม แถวนั้นน่ะทุกคน นั่นแหละ น้องเตงก็เลยแบบ เพิ่นบอกว่าไปถึงลาวประมาณ 9 โมง แล้วน้องเตงไปถึงลาว น้องเตงไปถึงตลาดเช้าที่เวียงจันทน์นะคะ แล้วจากนั้นน้องเตงก็จะต้องต่อรถจากตลาดเช้านะคะ เพื่อที่จะไป บขส. หรือว่าไป บขส. ตรงที่น้องเตงจะต้องขึ้นรถกลับเมืองลองซานอีกรอบ พอน้องเตงไปถึงเมืองลองซานแล้วนะคะ น้องเตงก็จะโทรตรึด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 ให้พี่ชายนะคะ หรือพี่สะใภ้นะคะ หรือพ่อก็ได้แม่ก็ได้มารับนะคะ ซึ่งของเอาไปก็ โอ้ย ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่แบบมีแต่คนแบบว่าอยากฝากของกลับไปที่บ้าน แต่ขอโทษด้วยที่แบบว่าแบบไม่ได้รับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่ทันจริงๆ คือแบบมันกระทันหัน น้องเตงก็ขอโทษด้วยที่แบบว่ามาบอกทุกคนล่าช้ากับการที่จะต้องกลับบ้านอย่างนี้นะคะ น้องเตงขอโทษด้วย <laughs> แต่ว่ามีหลายคนก็ถามว่า เฮ้ย น้องตุ๊กเองทำรักษาวีซ่าไว้แบบที่ ตม. นั้นได้เลยเหรอ อันนี้คือทำได้จริงๆนะคะ คือน้องเตงทำที่ ตม. อยุธยาเลยนะคะทุกคน เพราะว่าตรงอยุธยาคือเป็นตรงที่ออกวีซ่าให้น้องตุ๊กนะคะ เพราะว่ามหาลัยที่น้องเตงเรียนนะมันขึ้นกับ ตม. นั้นนะคะ โอเค น้องเตงก็เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของนะคะ เตรียมกลับประเทศลาว แล้วจะกลับมาอีกทีนะคะ ก็จะเป็นช่วงใกล้ๆเปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวจะบอกทุกคนอีกทีว่าเป็นช่วงไหนนะคะ แล้วทุกคนก็จะได้เห็นครอบครัวน้องตุ๊กแล้ว ซึ่งมีหลายๆคนนั้นอยากเห็นมากว่าเฮ้ย ครอบครัวของตัวเองนั้นเป็นยังไงนะคะ แบบพ่อแม่เป็นยังไง พี่ญาติพี่น้องกี่คนนะคะ ที่บ้านอยู่ยังไง อาศัยยังไง แต่ขอบอกเลยนะคะว่าน้องเตงอะ บ้านน้องเตงอะจะอ้อมล้อมไปด้วยภูเขา และที่สำคัญ และบ้านน้องเตงก็ไม่ได้เป็นฐานะที่ร่ำรวยอะไรนะคะ ก็คือแบบธรรมดา แสนที่จะธรรมดา หาเช้ากินค่ำดูนะคะ แล้วก็พ่อแม่ก็กรีดยางนะคะ ครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลยนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะทุกคน คือน้องเตงก็ไม่ได้ให้พ่อแม่เดือดร้อนกับค่าการเดินทางอะไรต่างๆนะคะ คือการเดินทางกันไปกันมาทุกอย่างคือน้องเตงเป็นค่าใช้จ่ายของตัวเองนะคะ เพราะน้องเตงก็นั่นแหละ หาเงินแบบส่งเตงเรียน แล้วก็ที่สำคัญคือแบบจะไม่ให้พ่อแม่เดือดร้อนกับเรื่องเงินเลยนะคะ ก็พ่อแม่ก็บอกว่า เออ ไม่ต้องซื้ออะไรมานะลูกนะ เปลืองเงิน ขอแค่แบบกลับมาถึงที่บ้านปลอดภัยก็พอแล้ว ซึ่งทุกครั้งเลยที่น้องเตงจะกลับลาว แม่ก็จะบอกว่าอย่าซื้ออะไรมานะ คือมันเปลืองเงิน แม่บอกว่ามีอะไรไม่มีก็ไม่กิน แม่ก็บอกอย่างนี้ บอกว่า เออ มาหากินที่บ้านเราเอาลูก คือแม่ก็ไม่ได้อยากกินอะไรที่แบบหรูๆอะไรประมาณนั้น คือแม่ขอแค่แบบกลับมาอย่างปลอดภัย มาถึงมาอะไรพ่อแม่ก็ดีใจแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเตงก็คิดว่านั่นแหละ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบกลับไปแล้วจะไม่มีอะไรไปฝากท่านนะคะ แต่ที่แน่ๆคือที่แบบพูดไว้หรือวางแผนไว้ก็คือคิดว่าจะซื้อแบบพวกอาหารทะเลไปให้ท่านกินนะคะ เพราะว่านั่นแหละที่ลาวเขาแบบ เวลาคนลาวจะชอบกินอาหารทะเล เนื่องจากว่าประเทศลาวไม่มีชายแดนที่ติดกับทะเลเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ประเทศลาวอะคือสินค้าพวกที่นำเข้ามาจากต่างประเทศน่ะ คือแต่ก่อนมันอาจจะไม่แพง แต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็อยู่ในราคาที่แพงมากๆนะคะทุกคน ฉะนั้นเวลาที่จะซื้ออะไรก็ต้องแบบคิดนิดนึง เพราะมันราคาแพงมากในช่วงนี้นะคะ ยิ่งเป็นอาหารทะเลคือแพงมาก และถามว่ากุ้งอ่ะตัวเล็กๆเองนะ กิโลละ 300-400 อ่ะทุกคนคิดดูนะว่าแต่ก่อนกิโลละ 200 กว่าบาท แต่ตอนนี้อะกิโลละ 400 300-400 เลย คือแบบมันแพงมาก ซึ่งถ้าไป 300-400 คือถ้าเป็นที่ไทยคือแบบได้กุ้งตัวใหญ่ แต่เป็นที่ลาวได้กุ้งแบบตัวเล็กนะคะ โอเค เดี๋ยวเตงก็ขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และคนที่พาไปซื้อตั๋วนะคะ ก็เป็นหลวงนานะคะ หลวงนาก็เพิ่นนะคะ ซึ่งเตงไม่รู้ว่าจะแบบไปซื้อตั๋วยังไง เพราะเตงไม่เคยซื้อตั๋วที่นี่มาก่อน หลวงนาก็เลยพาไปแล้วก็ให้คำแนะนำว่าขึ้นตรงจุดนี้นะ นั่นโน่นนี่ต่างๆนะคะ ก็รู้สึกว่าในการไปซื้อตั๋วครั้งนี้ก็ทำให้น้องเตงรู้จักเรียนรู้อะไรมากขึ้นนะคะ เรียนรู้ถึงแบบการที่แบบว่าไม่รู้อะไร แล้วก็พอได้ไปแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความรู้จักไปนะคะ ก็เป็นหมอชิต ซึ่งเตงไม่รู้ว่าหมอชิตในประเทศไทยมีกี่ที่นะคะทุกคน แต่ว่าที่น้องเตงไปอ่ะ นั่นแหละก็รู้ถ้าเป็นหมอชิตนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องเตงขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าหมอชิตคือแบบคนเยอะมาก แล้วก็มีพื้นที่ที่กว้างมาก มีตรงที่รอรถคือแบบละเอียดมาก และมีตรงแบบบอกด้วยว่าตรงจุดนี้คือจุดนี้นะ ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเตงขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณหลวงน้าแล้วก็ประเทศไทยมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้น้องเตงนั้นได้เห็นหมอชิต และน้องเตงก็ดีใจมากที่ได้เห็นหมอชิตของประเทศไทย และมานั้นก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้น้องเตงนั้นแปลกตาแปลกใจ แล้วก็ดีอกดีใจที่ได้เห็นเด้อจ้า เริ่มจะสงสัยแล้วว่าในประเทศไทยนั้นมีเซเว่นกี่ที่ ดูจากทรงน่าจะมีร้อยๆ พุ้นแหละค่ะ แล้วน้องเตงก็ยังมีวิดีโอเก่าๆนะคะ ที่ตอนพ่อแม่ทำไร่ทำนานะคะ ก็คือให้ทุกคนดูนะคะ เป็นภาพตัวอย่างนะคะ คือนี่แหละชีวิตของครอบครัวของน้องตุ๊กนะคะ ทำไร่ทำนาทำสวนนะคะ ไม่ได้อยู่สุขสบายเด้อจ้า ฉะนั้นนะคะ น้องเตงต้องมีอกมีใจนะคะ ก็คือต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อมีอนาคตที่ดีให้ได้นะคะ จะได้ดูแลพ่อแม่ให้ได้ด้วยยามที่ท่านนั้นเฒ่าแก่ตัวลง สิ่งสำคัญที่น้องเตงนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องเตงต้องฮึดสู้ขึ้นนะคะ น้องเตงหลักๆ ก็จะเป็นการทำไร่ทำนาทำสวนนี่แหละค่ะทุกคน เป็นเกษตรกรนะคะ น้องเตงก็คือแบบทำมาหากินมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็เลยรู้ว่าความจนความทุกข์มันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าพอที่แบบว่าได้เห็นหน้าแม่อย่างนี้แล้วก็แบบทำให้แบบมีแรงผลักดัน มีแรงสู้นะคะ แม่คุณก็จะโทรมาหาน้องตุ๊กทุกวันเลยนะคะ วันละสองสามครั้งเลยค่ะ แล้วก็คุยกัน แล้วแม่ก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดเลย ตั้งแต่เริ่มเข้ามาประเทศไทย ก็คือคนที่อยู่คอยเคียงข้างน้องตุ๊กมาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งด้วยค่ะ พอน้องเตงรู้ว่าชีวิตของน้องเตงนั้น ครอบครัวของน้องเตงนั้นฐานะเป็นยังไง น้องเตงก็เลยตั้งใจที่จะตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจทำมาหากิน